ชายคนนี้กำลังมองหางานพิเศษที่ได้เงินดี แต่สบาย ชีวิตตอนนี้มันจืดชืดเหลือเกิน
ทันใดนั้น Moguro ก็ปรากฏกายขึ้น เขาเข้ามาทักทายชายคนนี้ ยื่นนามบัตรพร้อมจะช่วยคุณ Moguro ไม่ต้องการเงินทอง เพียงแค่ได้เห็นลูกค้ามีความสุขก็เป็นรางวัลแล้ว Moguro ชี้ดอนไปที่ชายคนนั้น
Moguro หยิบนิตยสารรวมงานพิเศษออกมา หน้าปกธรรมดาแต่ด้านในไม่ธรรมดาเลย ชายคนนี้เห็นประกาศรับสมัครงานหลายๆ ตั้งแต่ผู้ชายกำยำไปจนถึงหญิงสาวสวยสุขภาพดี รายได้วันละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เยน ชายคนนี้ตาโตกับตัวเลขเงินก้อนโตเหล่านี้ Moguro บอกว่ามันคืองานที่สร้างสรรค์และได้ค่าตอบแทนสูง เป็นงานที่ต้องมีคุณสมบัติพิเศษ
ชายคนนี้ตกลงรับงานจากเศรษฐีเฒ่า ซึ่งมอบเงินก้อนใหญ่ให้ถึง สาม ล้านเยน เศรษฐีเตือนว่าเงินนี้เป็นเพียงค่าจ้างสำหรับการสวมรอย แต่ชายคนนี้ก็ไม่สนใจ นำเงินที่มีลายประทับแปลกๆ ไปเล่นไพ่นกกระจอกทันที
เมื่อชายคนนี้เปิดเผยเงินที่มีสัญลักษณ์ประทับเพื่อใช้หนี้ เจ้าหนี้ไพ่นกกระจอกกลับไม่ยอมรับ พวกเขาโกรธจัดแล้วรุมกระทืบชายคนนี้อย่างรุนแรงจนสะบักสะบอม ชายคนนี้กลับไปทวงเงินจากเศรษฐีเฒ่า แต่พบว่าห้องนั้นว่างเปล่ามานานนับครึ่งปี เขาตระหนักว่าโดนหลอกอย่างเจ็บปวด Moguro ยืนหัวเราะ โฮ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 แล้วเดินลับหายไปในความมืด พร้อมทิ้งท้ายว่าทำงานอะไรก็ต้องซื่อสัตย์